ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม แค่ตามสัญญานะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Spunky Mustard กันนะครับผม มา ดูตรงนี้ก่อน โน อ่ะ ตัวแรกโอเลน ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ การแต่งกายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไปก่อนลัดดี้ เอาอันนี้ปกติเลย แต่เสียงเปลี่ยนนะฮะ โอเค ต่อไป มาที่ชิง เอ้ย คักเกอร์กันนะครับผม มา ฟันบอทนะครับผม ดู คักเกอร์ก่อน โอเคครับ มาดูฟันบอทกันนะครับผม นะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เอาเรียงไม่เหมือนเดิมนะ เออ มา ไว้ในเรียนนะฮะ ครับ เจ้าบลาดนะ หนู โอเคแล้วก็ อะไรนะ สกายนะครับผม เอาสกายมันโคตรยืดเลย เอายืดมาก โอเคนะ แล้วก็ เจ้าเกรนะครับผม แล้วไปเป็น ฟังเดียวอ่ะ แรปนะ ใส่แรปเร็วๆ แล้วก็ยืดด้วย โอเค แล้วก็เจ้าเกรนะครับผม อาจจะไม่ชัดนะ ใช้ได้ ตัวนี้ผมชอบนะ มาแล้วก็ นี่ โอเวอร์ใช่ไหม หรือโอบ็อก อ่านถ้า พูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ รถกอง โอ้ ตัวนี้ ฟังเสียงหน่อย โอ้โห โอ้ แม่ม โอเคนะแล้วก็เจ้า มิสเตอร์ซันเนาะ มา โอ้ แล้วก็ ต้นไม้เนาะ มิสเตอร์ที มันน่ามิสเตอร์ซันสิ ใช้ได้นะ แล้วก็ไซมอน เสียงแปลกๆแฮะ เอาตัวนี้มาแทน รถกอง เอากองออกไปหมดเลย โอ้ ก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะ เอาฟันบอดมาละกัน โอ้ มาสตาร์ท แล้วก็อันนี้นะ เวนด้า โอ้ ฮะ มิสเตอร์ซันเฮ้ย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 ทำไมใจเย็นใจเย็น โอเค กลางนะ โอเคแล้วก็ เทสตี เอา เสียงเปลี่ยนได้เลย อู้ ข้ามไปเลยนะ แล้วก็ เจ้าแบ็ค คุณแบ็คนะ ทำไมมีพลังนะ โอเคข้ามไปตัวพิเศษเลย กลางนักเขต ตัวต่อไป พี่ตัว โนเอาตัวพิเศษมาไม่ได้โน เอาก่อนใช่ไหมอ๋อใช้ทีละตัวเอาพี่ตัว อ๋อ อู้ไอคอนเปลี่ยนไปด้วย อันเชิญสมบัติที่ว่า โอ้เปลี่ยนได้ฮะ ใช้ได้นะเอ้ย มือมันคุ้นๆแฮะ เหมือนตัวนี้เลยนะ เปรียบเทียบมือ เนี่ยมือเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนสีเองน้อง มา โอ้ ตัวนี้ หล่อนสุดแล้วนะ เอาออกเถอะ โอเค ตัวนี้ตัวอะไรโอ้พิกเซล น้องกิจมีภาพเรา ฮะ วัด ช่างเลยช่างเลย โอเค เอ้ยแม่มจำสแกน้อง มันไม่หล่นจากหัวเพื่อนได้ไงอะ โอเค มาฟังเสียงโดยรวมกันนะครับผม โอ้เจ้าเกย์เพิ่งเห็นเวลาออกตามันจะ กว่า ตามันจะอันนี้ข้างนึงนะดูเสียว โอเค มา มันคู่กันเลย อ่ะ เอา โอเควันนี้กัน เร้าใจขึ้นเยอะเลยนะหน่อย อ่ะมันจะสั้นนะ เพิ่มอันนี้ไป แล้วก็เอามิสเตอร์ที แบบ อันอื่นปกตินี่ตาเบี้ยวด้วยพี่ โอ้ มัสตาร์ด มัสตาร์ด ก็มีแค่นี้แหละครับ